สรุปผลประโยชน์ประกันสุขภาพเด็กแรกเกิดนะครับผมคำว่าแรกเกิดที่ฟิลิปหมายความว่าน้องมีอายุ 1 วันนะครับผมมีสูติบัตรก็สามารถทำประกันกับฟิลิปได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับวันนี้ครับอาร์ตมาตามสัญญานะครับว่าจะมาสรุปผลประโยชน์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังนะเพื่อเป็นการที่ตัดสินใจแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบนะฮะหาข้อมูลดูก่อนได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปที่กระดานนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูครับประกันสุขภาพเด็กนะครับผมแรกเกิดที่ฟิลิปก็คืออายุเท่าไหร่ครับ1วันนะครับผมที่ฟิลิปไม่ต้องรอ1เดือนนะครับก็สามารถทำประกันได้นะครับมาดูในส่วนแรกเลยครับข้อแรกนะครับจะเป็นตัวสัญญาหลักนะครับสัญญาหลักของเรานะครับผมก็คือ Happy Protection 90/20 90/20 ตัวนี้ไม่ใช่เงินออมนะครับผมไม่ใช่เงินออมคำว่าเงินออมในประกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเงินออมจะต้องมีเงินปันผลให้ทุกปีหรือ2ปีนะครับแต่ตัวนี้ครับเป็นแบบเรียกว่าแบบตลอดชีพนะครับคุณพ่อคุณแม่ส่งไป20ปีนะครับน้องได้รับความคุ้มครองชีวิตนะครับผม90ปีเลยนะครับคุ้มครองชีวิตนี่หมายความว่าอะไรครับผมหมายความว่าถ้าน้องอยู่ครบ90ปีคุณพ่อคุณแม่ครับน้องจะได้ 500,000 บาทหรือน้องเสียชีวิตก่อน 90ก็จะได้เท่าไหร่ครับ 500,000 บาทนะครับผมไอตัวนี้นะครับผมไม่มีเงินปันผลนะฮะเน้นแบบว่าเน้นคุ้มครองชีวิตครับแล้วก็ไอเจ้าตัวนี้ครับผมสำคัญอย่างไรก็สำคัญที่ว่าจะทำให้เบี้ยประกันนะครับผมเบี้ยสุขภาพของน้องเนี่ยองค์รวมของน้องครับเบี้ยทั้งหมดของน้องที่จะต้องจ่ายต่อปีเนี่ยต่ำนะครับผมต่ำนะฮะเพราะว่าอะไรครับผมบางบริษัทจะเน้นตัวสัญญาหลักเป็นเงินออมเงินออมก็จะมีขั้นต่ำปีละ 20,000 30,000 นะฮะก็จะทำให้เบี้ยประกันภาพรวมหรือองค์รวมทั้งหมดแพงนะครับผมที่ฟิลิปเลยใช้เป็นแบบตลอดชีพนะครับผม 90/20 ส่ง 20 ปีคุ้มครอง 90 นะครับผม โอเคและมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็คือเจ้าตัว Happy Protection นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องส่ง 20 ปี อันนี้คุณพ่อคุณแม่ถามกันเข้ามาเยอะไม่ได้บังคับนะผมย้ำอีกทีนึงว่าไม่ได้บังคับให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องส่ง 20 ปีนะฮะคุณพ่อคุณแม่ครับสะดวกส่ง 5 ปี 10 ปีนะครับผมแล้วก็สามารถเวนคืนกรมธรรม์มาแล้วก็จะได้เงินตาม มูลค่าเวนคืนออกไปนะครับผม5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีนะครับผมหรือว่าส่งไปสัก 2-3 ปีแล้วมาเวนคืนก็สามารถทำได้นะครับผมสามารถทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณพ่อคุณแม่ครับถ้าว่าเวนคืนออกไปความคุ้มครองชีวิต 500,000 บาทก็จะหายไปด้วยก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะครับส่งตัวนี้แล้วเก็บไว้ให้น้องนะครับผมเพราะว่ามูลค่ามันมากถึง 500,000 บาทนะครับผมมาดูในส่วนของข้อ 2 เจ้าตัวประกันสุขภาพนะฮะเจ้าตัวประกันสุขภาพเนี่ยก็จะมีค่าห้องให้ครับตั้งแต่ 4,000 5,000 แล้วก็ 7,000 นะครับผมแผนที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นค่าห้อง 5,000 นะครับเพราะว่า 5,000 เนี่ยสามารถเข้าพญาไทสมิติเวชนะครับผมแล้วก็ ในเครือที่ใช้ค่าห้องประมาณ 5,000 6,000 7,000 เนี่ยก็ซื้อตัวนี้ไว้ก็ ก็โอเคครับผมก็อาจจะมีส่วนต่างบ้างเพราะว่าก็ต้องลองดูครับเพราะว่าค่าห้อง 5,000 นะครับเบี้ยอยู่ประมาณครับน้องผู้ชายก็ 20,000 32,000 น้องผู้หญิงก็ 28,000แต่ถ้าขยับเป็นค่าห้อง 7,000 เบี้ยมันจะกระโดดขึ้นมาเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะซื้อแผน2กันไว้แล้วก็มันจะมีชดเชยครับค่าห้อง 5,000 ก็จะมีชดเชยให้อีกวันละ 1,000 เท่ากับว่าคุณพ่อคุณแม่มีค่าห้อง 6,000 นะฮะ 6,000 นะครับเตรียมไว้นะครับแล้วก็อาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อยค่าห้องครับผมแต่ว่าค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าแพทย์ค่าอะไรพวกเนี้ยเพียงพออยู่แล้วเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลก็ถ้าค่าห้อง 4,000 ก็มีค่ายาให้ตั้ง 40,000 นะครับผมค่าห้อง 5,000 ก็มีค่ายาให้ 45,000 ค่าห้อง 7,000 ก็มีให้มีค่ายาให้ 70,000 แล้วก็มีค่าแพทย์แยกออกไปครับผมแบบประกันสุขภาพของเราเรียกว่าแบบแยกจ่ายแยกจ่ายก็คือแยกเป็นข้อๆนะครับผมแยกเป็นข้อข้อดีของแบบแยกจ่ายคืออะไรรู้ไหมครับข้อแรกก็คือ เบี้ยถูกครับนะถ้าเปรียบเทียบกับเหมาจ่ายแล้วนะครับผมแบบแยกจ่ายเนี่ยถูกกว่าเยอะเลยนะฮะอันที่2ก็คือนะครับผม วงเงิน ขึ้นใหม่นับใหม่เรื่อยๆนะครับนับเป็นโรคใหม่นับใหม่ครับเป็นโรคใหม่นับใหม่นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นโรคเดิมใน90วันก็ยังใช้วงเงินเดิมนะครับผมสมมุติว่าป่วยเป็นไข้หวัดนะครับผมถ้าเป็นไข้หวัดอีกใน90วันก็ยังใช้วงเงินเดิมอยู่แต่ถ้าป่วยเป็นโรคใหม่ใน90วันก็คือยังไงครับผม ได้วงเงินใหม่นะครับไม่ต้องรอ90วันนะครับอันที่2ก็คือถ้าน้องนะครับผมป่วยเป็นไข้หวัดครับผมแล้วเว้น90วันแล้วป่วยเป็นไข้หวัดอีกทีวันที่91ก็ได้วงเงินใหม่นะครับผมวงเงินขึ้นใหม่เพราะฉะนั้นแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับอาร์ตจะเขียนคำว่านี้ครับวงเงินรักษาแบบบุฟเฟ่ต์หมายความว่าอะไรหมายความว่าขึ้นวงเงินใหม่เรื่อยๆไม่มี limit ว่าปีหนึ่งได้กี่ครั้งหรือว่าปีหนึ่งจะล็อกอยู่ที่กี่ล้านนะครับขึ้นวงเงินใหม่แต่ก็มีแค่ข้อจำกัดเดียวคือต่อครั้งต่อโรคเนี่ยจะอยู่ในวงเงินนะครับผมอันนี้คือจุดเด่นที่ดีมากๆแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึก happy มาก happy มากกับการได้วงเงินอย่างนี้ครับผมอันนี้เป็นความลับเลยนะครับผมเป็นความลับที่ตัวแทนไม่ค่อยบอกว่าแบบแยกจ่ายเนี่ยโอ้โหมันแบบได้แบบไม่แบบบุฟเฟ่เลยนะครับตัวแทนไม่ค่อยบอกนะฮะมาดูในส่วนต่อไปนะครับผมชดเชยรายวัน ที่ฟิลิปครับผมน้องแรกเกิดมีชดเชยรายวันให้วันละ 1,000 บาทนะครับผมหรือท่านใดสามารถซื้อเพิ่มได้เป็นวันละ 1,500 ก็สามารถทำได้นะครับผมซื้อได้เลยนะครับผมแต่ว่าท่านใดแบบว่าไม่ได้ซีเรียสในแพ็กเกจก็มีวันละ 1,000 ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วอันนี้น่าจะเป็นที่เดียวครับฟิลิปเป็นที่เดียวเลยที่สามารถซื้อชดเชยรายวันได้ตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมบางที่อาจจะต้องรอ5ขวบ6ขวบนะหรือบางที่ไม่สามารถซื้อได้เลยก็มีแต่ที่ฟิลิปครับผมสามารถซื้อได้เลยนะครับผมตั้งแต่อายุ1วันนะครับผมอันนี้สุดยอดมากๆนะครับผมมาดูข้อสุดท้ายครับในแพ็กเกจจะมีOPD ในส่วนของอุบัติเหตุครับผม OPD อุบัติเหตุนะครับคุณพ่อไม่ใช่ OPD ที่ไปรักษาและกลับบ้านรับยากลับบ้านไม่ใช่นะครับคนละอันกันนะครับผมโอเค OPD ตรงนี้ครับผมมีวงเงินนะครับผมแล้วตามแพ็กเกจเลยก็ค่าห้อง 4,000 มี OPD อุบัติเหตุครั้งละ 6,500 นะครับผมค่าห้อง 5,000 ก็มี 7,000 นะฮะแล้วก็ โอเค ค่าห้องนะครับผม 7,000 นะครับผมมี 10,000 นะทวนอีกรอบหนึ่งครับผมแผน 1 ค่าห้อง 4,000 มี OPD 6,500 นะครับผมแผน 2 ค่าห้อง 5,000 มี OPD ในส่วนของอุบัติเหตุ 7,000 แผน 3 ค่าห้อง 7,000 มี OPD ในส่วนของอุบัติเหตุนะครับผมให้ 10,000 บาท ตรงนี้ครับผมจุดเด่นก็คือที่ฟิลิปนะครับสามารถล้างแผลได้ต่อเนื่อง 7 วันนะฮะ7วันนะครับเป็นบริษัทอื่นก็คือจ่ายได้ครั้งเดียวก็จบ แต่ที่ฟิลิปครับสามารถรักษาได้ต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่สุดยอดมากๆครับมีที่ฟิลิปที่เดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวอาร์ตขอสรุปอีกรอบนึงครับผมสรุปอีกรอบ คุณพ่อคุณแม่ถามกันเข้ามาเยอะว่าที่ฟิลิปเนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงครับผมเดี๋ยวอาร์ตจะชี้นะครับผมเมื่อกี้อาร์ตพูดองค์รวมไปแล้วเดี๋ยวอาร์ตจะชี้จุดให้ว่าที่ฟิลิปนะครับผมเด่นกว่า บริษัทอื่นยังไงบ้างข้อแรกเลยครับผม ทุนประกันชีวิตตรงนี้นะครับผมให้ 500,000 บาทเลย ทุนประกันชีวิตตรงนี้ให้ 500,000 บาทนะครับผมคุณพ่อคุณแม่จ่ายเบี้ยเท่าๆกับที่อื่นครับแต่ที่อื่นได้ 200,000 แต่ที่เราได้ 500,000 นะ 500,000 ในอีก 20 ปีข้างหน้ามันจะเหลือเท่าไหร่ครับมันอาจจะเหลือแค่ 200,000 ก็ได้ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าวันนี้เราส่งไปครับทุนชีวิต 200,000 ในอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้ามันจะเหลือเท่าไหร่ครับมันอาจจะเหลือแค่ 1,000 ถึง 2,000 ก็ได้เพราะฉะนั้นครับจ่ายน้อยนะหรือว่าจ่ายเท่าๆกับที่อื่นแต่ได้ 500,000 อันนี้ที่ฟิลิปคุ้มไหมครับ คุ้มมากๆนะครับผมมาจุดเด่นข้อที่2นะครับผมจุดเด่นข้อที่2ก็เป็นในส่วนของ ชดเชยรายวันตรงนี้ครับผมที่อื่นนะครับผมที่อื่นไม่มีตรงนี้นะฮะแต่ที่ฟิลิปมีชดเชยรายวันให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมมาดูในส่วนของอันที่3ก็จะเป็นในนี้ครับ ค่ายา นะฮะอันนี้ข้อ3ที่เป็นค่ายาอันนี้เด่นมากครับเด่นมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ค่าห้องสมมุติว่าตัวอย่างครับค่าห้อง 5,000 นะครับผมที่บริษัทอื่นเนี่ยจะได้ค่ายาประมาณสัก 30,000 ถึง 40,000 แต่ที่ฟิลิปครับผมได้ค่ายาถึง 45,000 บาทต่อครั้งต่อโรคย้ำอีกรอบนะครับต่อครั้งต่อโรคนะครับผม เป็นโรคใหม่นับวงเงินใหม่ ใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าประกันแบบแยกจ่ายของฟิลิปเนี่ยขึ้นใหม่นะครับผมเป็นโรคใหม่นับวงเงินใหม่นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสรุป3ข้อนะครับผมข้อที่1คือจุดเด่นก็คือทุนประกัน 500,000 บาทอันที่2คือมีชดเชยรายวันอันที่3คือค่ายาได้เยอะนะครับผมจ่ายเบี้ยเท่าๆกันครับผมแต่ได้คุ้มกว่านะครับผมที่ฟิลิปคุ้มกว่าเยอะเลยโอ้โหคลิปนี้นะครับพูดไปพูดมาเนี่ยคลิปยาวน่าจะประมาณ 8-9 นาทีแล้วนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ก็ถ้าท่านใดดูจบมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่า ที่ฟิลิปเนี่ยคุ้มจริงๆนะครับคุ้มกว่านะฮะแล้วก็วงเงินรักษาต่างๆเนี่ยมันสมเหตุสมผลนะค่าเบี้ยที่ประมาณได้ 2-3 หมื่นกว่าๆนะครับผมค่าห้อง 5,000 ก็ค่าห้อง 2,000 4,000 ค่าห้อง 4,000 ก็เบี้ยแค่ 20,000 ปลายๆนะครับผมผู้ชาย 29,000 น้องผู้หญิง 25,000 เนี่ยครับผม ทุกอย่างมันสมเหตุสมผลนะครับผมโอเคคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงครับแต่เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะครับผม คลิปนี้นะครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกนะครับผมตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ1ขวบครึ่งนะครับผมพิเศษสำหรับคุณพ่อคุณแม่เลยครับผมและถ้าคุณพ่อคุณแม่มีคำถามนะครับผมสามารถ inbox หาอาร์ตหรือว่าโทรหาอาร์ตได้เลยนะครับผมอาร์ตขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับผมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ดูแลทุกๆท่านนะครับ ไม่เร็วนี้ก็ในอนาคตเนาะโอเคครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามก็โทรหากันได้เลยครับ inbox หากันได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ